เจ้าเคยฟังนิทานเรื่อง กระต่ายท้องสามเดือนบ่กระต่ายตัวหนึ่งมันท้องได้สามเดือน ย้อนว่ามันไปเอากับสัตว์ทุกโตเลย มือหนึ่งมันยางไป มันไปพ้อกับเต่า ทีนี้มันก็ไปถามไอ้เต่าไอ้เต่า ค่อยเนี่ยท้องกับผู้ใด เต่าก็บอกเลยบอกกูฮู้ แต่กูบ่บอก บัดทีนี้เต่าก็เลยถามกระต่ายว่ามึงอยากฮู้บ่ล่ะ ถ้าอยากฮู้ขอเอาเทื่อนึง แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะ เต่ามันก็บ่บอกเด้ กระต่ายกระเซาย่างไปเสียใจ ไปพ้อแย้ ไปพ้อแยกไปถามแย้มาที่นี่ แย้เว่าคือเก่าเลย กูฮู้แต่กูบ่บอกดอก แต่คันอยากฮู้กูขอเอาเทื่อนึง
แล้ว ตกลงกระต่ายตัวนี้มันท้องนะไผ
อยากฮู้บ่ ขอเอาเทื่อนึง
ว้าย เป่าที่สุด